ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน ทุกเหรียญทุกสกุลเงิน ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจ ที่ฉันได้รับการเงินอุปถัมภ์ค้ำชูมาตลอดเวลา ขอบคุณพระคลังสวรรค์ที่เปิดประตูสวรรค์ให้กับฉันได้ผลิดอกออกผลทางด้านการเงิน จริงๆแล้วฉันได้รับเงินทองมากมายมหาศาล เพียงแต่ฉันอาจจะขาดการสำนึกรู้คุณ วันนี้ฉันขอเปิดประตูทางการเงินของฉัน ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ฉันขอเปิดการเงินทุกทิศทุกทางทุกสกุลเงิน ให้ไหลมาเทมาหาฉันอย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันขอบคุณเงินทุกบาท ทุกเหรียญ ทุกแบงค์ ทุกสกุลเงิน ที่รินไหลเข้ามาหาฉันดั่งสายน้ำ ฉันรับรู้ว่าพวกเขาเหล่านี้มีพลังงานด้านดีที่พร้อมจะส่งเสริมสนับสนุนฉันตลอดเวลา ขอบคุณการเงินของฉันนะ ที่จากนี้ไปเราจะเติบโตงอกงามไปด้วยกัน ขอบคุณการเงินของฉันนะ ที่จะไปต่อยอดสร้างบุญสร้างกุศลมากมาย ขอบคุณการเงินของฉันนะ ที่จะไปอุปถัมภ์ผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ให้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมขึ้น ขอบคุณการเงินของฉันทุกบาททุกสตางค์นะ ที่จะไปช่วยส่งเสริมสนับสนุน โลกใบนี้และคืนคุณสู่โลกใบนี้ได้อย่างมากมายตลอดเวลา ขอบคุณเงินของฉันนะ ที่จะไปสร้างสิ่งมหัศจรรย์และประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจในเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันเคยได้รับมา ฉันรู้สึกอิ่มเต็ม มีความสุข มีความรัก รู้สึกสดชื่น เบิกบาน และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ไหลเข้ามาหาฉัน ทั้งยามหลับยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน ฉันซาบซึ้งใจและรู้สึกมีความสุข และสำนึกรู้คุณทุกครั้งที่เงินทุกบาททุกสตางค์ไหลมาหาฉัน ไม่ว่าจำนวนเท่าไหร่ ฉันก็ยินดีรับด้วยความเต็มใจ ไม่ว่าจะน้อยหรือมาก ฉันก็ยินดีต้อนรับด้วยความซาบซึ้งใจ ไม่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์จะรินไหลมาด้วยหนทางใด ฉันยินดีต้อนรับอย่างสุดซาบซึ้งใจ ฉันรู้ซึ้งถึงคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ไหลมาเทมาหาฉัน ฉันยินดีสร้างต้นการเงินให้เจริญเติบโตงอกงาม และยินดีแบ่งปันผู้คนให้เกิดความเจริญเติบโตงอกงามทางด้านการเงินเช่นเดียวกันกับฉัน ฉันรู้สึกอิ่มเต็มและมีความสุขในด้านการเงิน ฉันรู้สึกฉันอุดมสมบูรณ์ในด้านการเงินจากวินาทีนี้ จากวินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันอนุญาตให้เงินทุกบาททุกสตางค์ออกลูกออกหลาน เต็มบ้านเต็มเมือง มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ ฉันอนุญาตให้เงินทุกสกุลรินไหลเข้ามาหาฉันต่อเนื่องไม่ขาดสาย ฉันอนุญาตให้เงินของฉันเป็น happy money สร้างบุญสร้างกุศลตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้เงินของฉันส่งเสริมสนับสนุนผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ ฉันอนุญาตให้เงินของฉันอุปถัมภ์ค้ำชูโลกใบนี้ และสร้างสิ่งดีงามทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้เสมอมา ฉันอนุญาตให้ตัวฉันและครอบครัวผลิดอกออกผลทางด้านการเงินอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้น ฉันอนุญาตให้เงินทุกบาททุกสตางค์รับใช้ฉันด้วยความเต็มใจ ฉันอนุญาตให้เงินทุกสกุลต่างวิ่งเข้ามาหาฉัน ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ถาโถมหาฉัน ทั้งยามหลับยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน ฉันรับรู้เสมอมาว่า จากนี้เป็นต้นไป พระคลังสวรรค์ทางการเงินจะเปิดเทลงมาสู่ฉันและครอบครัว รวมถึงผู้คนมากมายที่มีความสุข มีความคิดด้านดี และฉันรู้แล้วว่า เงินรักคนที่มีความสุข เงินรักคนที่มีความสุข เงินรักคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ เงินรักคนที่มีจิตใจดี เงินรักคนที่มีความเบิกบาน เงินรักคนที่สำนึกรู้คุณเสมอมา และฉันพร้อมจะเป็นคนคนนั้น คนที่เงินทุกบาททุกสตางค์ต่างยินดีลินไหลมาไม่รู้จักจบจักสิ้น จากวินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันขออนุญาตเปิดให้ตัวเอง มีพระคลังสวรรค์ติดตัว มีแม่เหล็กดึงดูดเงินทุกสกุลตลอดเวลา ฉันอิ่มเต็ม ซาบซึ้งใจ และรู้สึกได้รับมันมา อย่างไม่รู้จักจบจักสิ้น และฉันยินดีเกื้อกูลสนับสนุนคืนคุณสู่โลกใบนี้เช่นเดียวกัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ